สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องเล่าจากนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนไชย วันนี้เป็นบันทึกพิเศษของพระครูโสภณรัตนสาร ผู้ที่ได้อยู่ในนิมิตของอาจารย์ไพศาล วันนี้ท่านพระครูจะได้มาบันทึก ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับรู้รับทราบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ ขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับนายไพศาลแสนไชย มีที่อยู่ณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บ้านท่ากองิ้ว ตำบลปากป่อง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน สถานภาพโสดมีดวงวิญญาณครูบาคันธา อยู่ที่วัดเมืองซอย จังหวัดตาก กับดวงวิญญาณของท่านพญาพิงคราช แห่งดอยตุง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มาติดต่อพาเอากายทิพย์ของไพศาลแสนไชย หรือจะเรียกว่าจิตวิญญาณ ท่องเที่ยวไปยังภพภูมิที่แตกต่างไป จากภพภูมิของโลกมนุษย์ที่เราอาศัยกันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งตามที่ปรากฏหลักฐานที่สามารถสรุปได้จากคัมภีร์พระไตรปิฎก กล่าวได้ชัดว่าเมื่อมนุษย์ได้ถอดจิตหรือสิ้นบุญไปแล้ว ต่อจากนั้นจะต้องได้ไปสิงสถิตอยู่ยังภพภูมิต่างๆ ตามกุศลกรรม ส่วนการถวายทาน ทำบุญทำกุศลที่ตนได้กระทำไว้ ย่อมจะไปรออยู่ยังโลกหน้าแล้ว ดังรายที่เกี่ยวพันกันมาถึงข้าพเจ้า ซึ่งจะขอบันทึกไว้ให้ได้ศึกษา ปรากฏว่าได้มีวิญญาณของนานแยง แต่เดิมนั้นเป็นชาวเชียงของ จังหวัดเชียงราย ในอดีตชาติ ครั้นเมื่อได้สิ้นบุญจากโลกมนุษย์ไปแล้ว ก็เป็นผู้คอยดูแลรักษากองบุญกองกุศลของข้าพเจ้าไว้ให้ ซึ่งวิญญาณของนานแยงจะพ้นจากการมีหน้าที่เฝ้าดูแล รักษากองบุญกองกุศลได้ ก็ต่อเมื่อข้าพเจ้าได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว โดยดวงวิญญาณของนานแยง เป็นผู้ที่ได้บอกกล่าวต่อกายทิพย์ของนายไพศาลแสนไชย รับทราบว่ากองบุญกองกุศลนี้เป็นของพระครูโสภณรัตนสาร นามเดิมว่าอุปแก้ว อยู่วัดป่าลาน ตำบลห้วยยาบ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในอดีตชาติซึ่งเป็นชาติที่สามร้อยสิบแปดมีชื่อว่านานอินตะ มีฝีมือด้านช่างและค้าขาย ส่วนบุตรภรรยาจะได้แจ้งให้ทราบต่อไป การบำเพ็ญบุญและบาปในอดีตชาติมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการบำเพ็ญบุญ อุตสาหะ ปั้นดินกี สร้างแท่นหรือฐานพระพุทธรูป สร้างเสนาสนะสงฆ์ แล้วประดิษฐานฉัตรรายรอบ องค์เจดีย์ สร้างเสาพระวิหาร ทำช่อฟ้าใบระกา แก่พระวิหารโดยความศรัทธา เต็มเปี่ยม อุทิศถวายแก่พระศาสนา เมื่อสำเร็จทุกสิ่งที่สร้างถวายแล้ว จัดการเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อย หยดหยาดลงกลางลานวัด พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมานี้ จงเป็นปัจจัยค้ำจุน ถ้าแม้เกิดผลอันอุดม ก็ขอให้ส่งไปยังภพข้างหน้า ขอให้สะดวกในการโอยทาน และได้พบกับพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกๆชาติ กับขอให้ได้อุปสมบทเป็นพระ แม้เมื่อตายก็จงตายในขณะห่มจีวร ตราบกระทั่งบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ด้านการประกอบอกุศลกรรม จากการที่ประกอบอาชีพค้าขาย ได้เร่ร่อนพเนจรไปต่างถิ่นอยู่เนืองๆ บุกป่าฝ่าดงทั่วทุกแห่ง มีการทำบาปฆ่าสัตว์ต่างๆ คือไก่ แปดสิบเอ็ด ตัว ปลา ยี่สิบห้า ตัว วัว สอง ตัว กับไม่ชอบใจ เกลียดชังสุนัขและแมว จึงมัดสัตว์ทั้งสองนี้ไว้ แล้วดันล้อเกวียน เข้าทับทั้งสุนัขและแมว ครั้นเมื่อสิ้นบุญจากโลกมนุษยชาติ สามร้อยสิบแปด จึงได้เวียนว่ายตายเกิด โดยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์สี่ชาติ เป็นสัตว์ใหญ่สองชาติ สัตว์เล็กๆน้อยๆอีกสองชาติ รวมเป็นแปดชาติ ในระหว่างแปดชาตินี้ ญาติญาติที่ได้เป็นบิดามารดา ลูกหลาน พี่น้อง ก็ได้มาเกิดร่วมอุทรมารดา เนื่องจากบุพกรรมที่ได้มีการสร้างบุญมาด้วยกัน ในปัจจุบันนี้ เป็นชาติที่สามร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปในชาติที่สามร้อยยี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้า พระครูโสภณรัตนสาร ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะมาบวชในบวรพระพุทธศาสนา และมีนามว่าครูบาอุตตมะปัญโย โดยจะนำบำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งเข้าถึงธรรมชั้นสูง ส่วนเหล่าบุตรธิดาในอดีตชาตินั้น จะได้มาเกิดร่วมอุทรมารดาเดียวกันอีก โดยจะเป็นผู้ที่มาทำหน้าที่โยมอุปถาก เพื่อรับส่วนบุญในยามนั้น และเมื่อเวลาที่ข้าพเจ้าจะสิ้นบุญตามกำหนดเวลา เจ็ดโมง ตอนเช้า ท้องฟ้าจะมีพระพิรุณโปรยปราย ชาตินี้จะต้องแก้กรรม โดยปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปล่อยปู หอย ปลา กุ้ง แล้วหยาดน้ำขมิ้นส้มปล่อย ลงไปในแม่น้ำใหญ่ด้วย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น เพื่อเป็นอโหสิกรรมต่อกัน ด้วยว่าเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นก็อยากจะพ้นไปเสียจากเวรกรรมเช่นเดียวกัน เมื่อหลุดพ้นจากกรรมเวรแล้วก็จะได้บวชเป็นพระสงฆ์อีกสิบเอ็ดชาติ นานอินตะมีภรรยาชื่อว่านางคำวัน มีบุตรรวมทั้งสิ้นสิบสามคน บุตรทั้งหญิงและชายในชาติสำคัญที่สามร้อยสิบแปดนั้น ต่างก็ได้แยกย้ายกันไป ต่างคนต่างอยู่ ไม่ใครจะไปมาหาสู่กันนัก แม้มีธุรกิจการงาน ก็ไม่ดูแล หรือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กระทั่งถึงการบำเพ็ญบุญถวายทาน จึงทำให้นานอินตะ อิดนาระอาใจ สุดแสนจะเบื่อหน่ายกับบุตรภรรยา แม้เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็เหมือนว่าเป็นคนแปลกหน้า จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยบุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้กระทำไว้ ถ้าได้กลับมาเกิดอีกแล้ว บรรดาลูกเต้าทั้งปวง จงอย่าได้มาพบผ่านกันอีกเลย ถ้าจะมีโอกาสได้พบกันจริง ก็ต่อเมื่อข้าพเจ้านานอินตะ มาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เข้าถึงธรรม อันบรรลุถึงขั้นพระโสดาบัน ก็ขอให้เขาเหล่านั้นจงเกิดมาพบกัน ตักตวงเอาบุญตอนนั้นเถิด ด้วยอำนาจแห่งแรงอธิษฐานดังที่ได้ว่ามา เมื่อบรรดาเหล่าบุตรภรรยา สิ้นบุญถึงแก่กรรมแล้วนั้น ต่างก็พากันไปเกิดอยู่ณต่างถิ่นฐาน ต่างจังหวัด ดังนี้ นางคำวัน ภรรยา เกิดเป็นคนมีชื่อว่า วิไลวัน อยู่ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบ ปีเศษ เกิดชาติหน้าจะมีชื่อว่ารัตนา บุตรคนที่หนึ่ง นานขำวัง เกิดมาเป็นนายถนอม อยู่ที่บ้านม่วง ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เกิดชาติหน้าจะมีชื่อว่าทรงศักดิ์ บุตรคนที่สอง นานอิน เกิดมาเป็นนายจงกฤษ อยู่ที่บ้านหัวฝาย ตำบลหนองช้างคืน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เกิดชาติหน้าจะมีชื่อว่าประสิทธิ์ บุตรคนที่สาม น้อยทรัพย์ เกิดมาเป็นหญิงชื่อพระคินี อยู่ซอยแสนสุข ถนนพระรามสี่ เขตพระโขนง กรุงเทพ ชาติหน้าจะเกิดมาชื่อ นุชนาถ บุตรคนที่สี่ นางบัวเขียว เกิดเป็นตั๊กแตนอยู่ในป่า จะเกิดชาติหน้าเป็นหญิง ชื่อปรีชาวัน บุตรคนที่ห้า นางบัวไหล เกิดเป็นชายชื่อนายสมเกียรติ อยู่ถนนเจ็ดยอด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เกิดชาติหน้าจะมีชื่อนายอัญเชิญ บุตรคนที่หก นางแก้วมา เกิดเป็นชายชื่อนายชาติชาย อยู่ถนนอนุสรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เกิดชาติหน้าจะมีชื่อว่านายโกเมศ บุตรคนที่เจ็ด นางตุ่น เกิดเป็นกวางอยู่ในป่า ชาติหน้าเกิดมาจะมีชื่อว่าผุดสดี บุตรคนที่แปด น้อยผัด ปัจจุบันเป็นสามเณรบรรพชาอยู่ที่วัดประตูลี้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ใช้ชื่อว่าแหลม เกิดมาชาติหน้าจะได้เป็นภิกษุ นามว่าวิริยารังสาร และจะมาปรนนิบัติพ่อในอดีตชาติ บุตรคนที่เก้า น้อยแสนคำ ได้เกิดเป็นไก่อยู่ในป่า จะเกิดมาในชาติหน้าเป็นคน ชื่อนายสำเริง บุตรคนที่สิบ นางจันแก้ว ชาติก่อนนั้นได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้มาเกิดเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในชาติปัจจุบันก็เกิดมามีโอกาสอุปสมบทเป็นพระสงฆ์จริงๆ ชื่อเขมปัญโยภิกขุ หรือบุญยืนตรันตรา อยู่วัดร่องก่อม่วง ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ชาติหน้าก็จะกลับมาเกิดและได้บวชเป็นพระภิกษุอีก และจะมาเป็นสหายสนิทกันโดยตรง บุตรคนที่สิบเอ็ด น้อยสัง เกิดเป็นหญิง ชื่อพระนาวัน เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้ ห้าร้อยแปด ชาติหน้าเกิดมาจะมีชื่อว่าณรา บุตรคนที่สิบสอง น้อยคำ เกิดมาเป็นหญิงชื่อสมสมัย ชาติหน้าจะเกิดมาอีกชื่อว่านายเรือง บุตรคนที่สิบสาม นางเรือนแก้ว เกิดเป็นชายชื่อนายบุญเรือง ในสามคนนี้มีชื่อรั้งท้ายนี้ ชาติก่อน รักใคร่ ยำเกรงกันดี ไม่ประทุษร้ายเบียดเบียนกัน ฉะนั้นจึงเกิดร่วมอุทรมารดาเดียวกัน อยู่ที่ตำบลดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ นานอินตะ จะมีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่านานสุธรรม ในชาตินี้ นานสุธรรมก็มาเกิด และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ มีชื่อว่าปัญญาวโรภิกขุ อยู่วัดป่าตาล ตำบลบ้านธิ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน พระครูโสภณรัตนสาร ผู้จดบันทึก ณ วัดป่าลาน ตำบลห้วยยาบ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เนื่องจากมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รายละเอียดเกี่ยวกับที่อยู่ นามสกุล ของท่านที่มีรายชื่อในเรื่องนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ขอเล่าทั้งหมด